มาเด้อ ขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ยขวัญ เจ้าอย่าได้อยู่นิ่งบ่ภาวะ ขวัญนั้นมีพาหาที่ลงได้
มีผู้ช่วยอยู่ตัวเนี่ย
เดือนที่มาตั้ง
มีผู้ช่วยเสียงสอง
เอานี่ ไม่บ่ เอาไม่บ่
เออ เอาไมค์จะได้เสียงดังๆ ตอนเรียกขวัญนะ เรียกช่วยกันก่อน
แม่นสิเดินทางตามดงหลวงของวัดนายลุงเกี่ยวกายบอกความเขาพักเขา ในดงหลอนเพิ่นเว้าเรื่องตั้งแต่ว่าเสียสร้าง งูจงอางสิงลายล้วนแต่เป็นไทย งูสิงลายสิงเสียจงอางพวกงูดงหลอนเพิ่นเว้า ดงกว้างล้วนแต่ไทย เชิญคนจากป่าไม้ได้มาอยู่เฮือนซาน เป็นสถานของเฮา บ่ได้เป็นเรือนฮ้าง บ่มีเพมีม้าง ฝนตกลงกะบ่ยามหนาวกะบ่ห่วง บ่มีผ้าห่ม ผ้าห่มของเพิ่นเว้าเป็นผ้าไหมไทยประดิษฐ์ ผ้าลายสีแพรวาง เมียทำพ่อพี่อ่อนก่อน ตาอ่อนก่อนจะนำโก้ 12 ปี ว่ามันมีเป็นผู้ดี ตำเยียเก่า บ่หวังอันนี้แก่ผู้ใด หน้าพ่อแม่แบ่งไว้ 12 ไร่พอประมาณ อยากให้คนของหลานมาอยู่ที่ในเมือง บ่มีเสือสักหน่อยหมุนมัน ความสิแบ่งกันเงินทองมีอยู่แบ่งอยู่ในว่าแต่มัน ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ว่ามาอยู่กับแม่ป้า